วันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งนะจ๊ะ เพราะมันยาวมากแล้ว ปล่อยไว้ก็เสียดาย เก็บไปผัดซะเลย เก็บดีๆ นะจ๊ะ มีหญ้าด้วย <laughs> ตัดไปเหลือโคนไว้ มันจะได้แตกใหม่เนาะ ต้นไหนที่ยังไม่โตมากเราก็ปล่อยไว้ก่อน ไปเก็บรอบหน้า ต้นนี้ยอดเขาหายไปไหนไม่รู้ เสร็จแล้ว พอได้กินอยู่นะเนี่ย แล้วก็เหลือไว้สำหรับต้นที่เขายังไม่ค่อยโต เอาไว้ให้เขาแตกใหม่ ให้เขาโตกว่านี้ ส่วนต้นถั่วของเรานั้น พ่อมาทำค้างให้ เราจะซื้อค้างสำเร็จมา ไม่ทัน ไม่ทันใจตา ตาจัดการให้ก่อนละ สูงมากเลยนะเนี่ยนะ ขึ้นไป 2 เมตร แล้วก็ใบแมงลักเห็นไหมคะ ไม่ได้แยกเลย อาทิตย์ที่ผ่านมางานยุ่งมาก ไม่ใช่งานยุ่ง ธุระเยอะมาก เพราะว่าพาสามีไปโรงพยาบาลที่อีกอำเภอหนึ่ง มันเป็นโรงพยาบาลเอกชนไง เพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจเขามันต่ำ ต่ำแล้วก็ แต่ว่าก็ไปเช็คไปตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือใดๆ ฟังผลแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรน่าห่วง เป็นไปตามวัยเขาด้วยแหละ เป็นไปตามวัยของเขาด้วย แล้วก็ยังต้องมอนิเตอร์การเต้นของหัวใจเขาอยู่ เพราะว่ามันต่ำมาก 33 ต่ำสุดก็คือ 33 ครั้งต่อนาที แต่ว่ามันไม่ได้ต่ำตลอด มันต่ำๆสูงๆต่ำๆสูงๆแล้วก็ต่ำตอนช่วงนอนหลับ ตัวสามีก็เลยกังวล ก็เลยไปหาหมอเพื่อความสบายใจ แต่ก็ไม่มีอะไรละ แต่ก็ยังต้องดูแลอยู่ตลอด เพื่อไม่ให้มันเกิดเนาะ เพราะว่าคุณย่า แม่เขาก็เป็นโรคหัวใจอยู่ ก็เลยกลัวว่าเขาจะเป็นเหมือนคุณย่า ส่วนคุณย่าก็ล้มอาทิตย์ที่แล้ว ล้มแล้วก็สะโพกร้าว สะโพกแตก ผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยที่อังกฤษ ก็นอนพักฟื้นแบบนอนพักฟื้นบนที่นอนบนเตียง2 อาทิตย์ 97 ปีคุณย่า โอ้ยุงกัดแขน ส่วนบ้านตาบ้านยายนี่ต่อกันสาดใหม่ฝนมันสาดต่อเขาเรียกอะไรนะ เรียกกันสาดนะเนาะหลังคายื่นออกมาน่ะ ไปก่อนนะคะ อัปเดตสั้นๆคร่าวๆเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันปุ้งส่วนผักสลัดก็มีรอดชีวิตบ้าง เป็นราบ้างแล้วก็ช่วงอย่างที่บอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาแทบจะทิ้งเลย มีฝากตากบยายรดน้ำนิดนึงปลูกผักหน้าฝน ไปก่อนนะจ๊ะ ให้ดูเวิ้งนี้ <laughs> เวิ้งหลังบ้าน ระหว่างกั้นระหว่างบ้านตากับบ้านเรา ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ